เร่งหน่อยเร่งหน่อย <laughs> บิดดีไหม เป็นที่ไฟเมื่อกี้เป็นที่ไฟ เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม โอ้ย ตกใจหมด ดีดออกดีไหม ระวังหลุมบนระวังหลุม ออกถนนใหญ่เร็วเร็วหน่อยนี้หน่อยนึงแล้วดูแล้วน้าไว้ถ่ายนั่นทีหลัง นะ มาเลย ไปเลยไปเลย เร็วหน่อยทูเร็วกว่านี้หน่อย ซ้ายนะ ออกซ้ายออกซ้าย ซ้าย เอาเร็วหน่อยนะเร็วหน่อย เร็วเร็วกว่านี้หน่อย เร็วนี้เร็วนี้เร็วนี้ดู ไม่ต้องแซงไม่ต้องแซงเร็วนี้หน่อย60ถึง60ไหม ดูถึง60ไหมดูไหม เร็วนี้อีกเร็วนี้อีก เดี๋ยว โอเค ไป เดี๋ยว โอเค โอเคโอเคไปไปโอนแซงไปแซงไปแซงไปก่อนแซงไปก่อน โอนแซงมาเลยโอนแซงมาเลย ดูช้าโอนแซงไปแซง เอ็งแซงเอ็งแซงไป ช้าดูช้าโอเค เดี๋ยวนะ โอน โอน ไปเลยเต็มที่ ไปเลยไปเลย ดูขับตามนี้แหละ บิดเต็มที่บิดเต็มที่ดู พี่จะดูไหม ไปเลยไปเลย ดูแซงแซงเลย ไปข้างๆกันไปข้างๆกันไปเลยไปข้างๆกัน เอาแซงแซง ไปเลย เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าโน้นเข้าโน้น ตามมาตามมา เหลือ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก่อนก็ได้ซ้ายก่อนรอบ